ท่านทั้งหลายได้ปลดเปลื้องวิสัยมนุษย์เก่าๆและกระทำตามวิสัยมนุษย์เก่านั้นแล้ว ให้สวมใส่วิสัยมนุษย์ใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อมุ่งไปหาความรู้ตามภาพลักษณ์ขององค์พระผู้สร้าง ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่รักของพระองค์นี่ สถานะของการเป็นคริสตชน เป็นอิสราเอลใหม่เป็นพระเจ้าเลือกสรรและพระเจ้าก็ไม่ได้เลือกสรรทุกคน เรามาจากกันหลายหลายที่หลายทางแต่เราต้องสำนึกว่าเราได้รับการเลือกสรรให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่รักของพระองค์เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรต่อไปนี้ จงเห็นอกเห็นใจกัน จงมีความใจดี ความถ่อมตน ความอ่อนโยน และความภาคเพียรอดทน เป็นเสมือนเครื่องประดับตน นี่ ต้องรู้จักเห็นใจคนอื่น คนที่เขาอ่อนแอกว่าเรา คนที่เขาด้อยกว่าเราในหลายๆเรื่องต้องเห็นใจกันช่วยเหลือกันแบ่งปันกัน เรื่องของความมีใจดีถ่อมตนอ่อนโยนและความภาคเพียรอดทนนี่เป็นคุณลักษณะเด่นของนักบุญอิซิโด นะอิซิโดเป็นชาวนาเนี่ยแต่ทุกๆวันของท่านเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย ใจดี เวลาที่มีงานเลี้ยงท่านได้รับเชิญไปมีสิทธิ์ที่จะไปทานเลี้ยงแต่ปรากฏว่าท่านไปเข้าวัดก่อนมาช้างานเลี้ยงจนจะเลิกแล้ว และท่านไปงานเลี้ยงพร้อมกับคนจนหลายคนก็เดินตามท่านไปด้วย เจ้าภาพก็เลยบอกว่าก็ได้เก็บส่วนของท่านไว้ แต่คงไม่มีสำหรับคนอื่นๆอิซิโดก็บอกว่าไม่เป็นไร งั้นก็ขอในส่วนที่เป็นของของข้าพเจ้าก็แล้วกัน ในเจ้าภาพก็เอาอาหารมาให้อิซิโดอิซิโดก็ไปเลี้ยงคนจนทั้งหมดที่มาด้วยกันก็ปรากฏว่าทุกคนมีกินจนอิ่มหนำสำราญ เราก็ไม่ได้บอกว่านั่นเป็นอัศจรรย์แต่ว่า สิ่งที่เป็นหลักฐานก็คือว่าทุกคน ที่ตามท่านอิซิโดมามีกินอิ่มหนำสำราญ ก็คงจะสรุปได้ว่านี่เป็นอัศจรรย์ที่พระเป็นเจ้าทำนะ จงอ่อนโยน ถ่อมตน อันนี้เป็นคุณธรรมแก้ แก้เหตุบาปต้นกำเนิดแก้ความหยิ่งจองหอง เป็นคุณธรรมที่แก้ความหยิ่งจองหอง ถ้าเราไม่มีตรงนี้ความหยิ่งจองหอง กำเริบได้มาทุกเวลา กำเริบเติบโตได้ทุกเวลานั้นไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะห้ามเผลอทีเดียวเพราะฉะนั้นจะต้องให้เรามีความสุภาพถ่อมตนอ่อนโยนเสมอเสมอ ส่วนเรื่องของความภาคเพียรอดทน นะแล้วก็อดทนในทุกเรื่องนะครับพี่น้องทำมาหากินนะ ไม่ว่าพี่น้องจะเป็นชาวนาจะเป็นเกษตรกรจะเป็นกรรมกร จะเป็นผู้ใช้แรงงานหรือเป็นเจ้าของธุรกิจทุกคนต้องมีความอดทนเหมือนกัน และโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เราจะคิดว่าโอ้เขาทำงานน้อย กว่าคนที่ใช้แรงงาน แท้ที่จริงพวกนี้ทำงานหนักกว่าใช้สมองตลอดเวลานอนแล้วก็ยังนอนไม่หลับต้องเอามือก่ายหน้าผาก บางครั้งก็ต้องเอาบางส่วนอวัยวะอื่นมาช่วยก่ายด้วย เพราะมันนอนไม่หลับมันกลุ้มใจนะธุรกิจมันจะเจ๊งไหมมันจะรอดไหมมันจะต้องปลดคนงานไหมมันจะขาดทุนไหมมันจะ เลิกล้มไหม เออมันก็มีความยากลำบากต้องอดทนนะ ทุกคนอยากจะทำงานสำเร็จก็ต้องอดทน เป็นนักเรียนอยากจะเรียนสำเร็จก็ต้องอดทน นี่มาเรียนที่มารีนี่พวกเณรเล็กนะเณรเล็กเปาโลสีแดงนี่ชุดไหนเนี่ย นี่รุ่นใหม่นะรุ่นมหนึ่ง มีความเพียรอดทนกันไหมเนี่ย นะ รู้ไหมว่า เอกลักษณ์ของเณร เล็กเปาโล korat นั่นคืออะไร ข้อหนึ่ง คุณพ่อชำนาญสอนหรือยัง ยังไม่ได้สอน ข้อหนึ่งคืออดทน ข้อหนึ่งคืออดทน เพราะฉะนั้นเณรเล็กเปาโลจะต้องตัวดำกล้ามโตบึกบึน เนี่ยวันหลังจะต้องมาออกค่ายเนี่ยมันไถนาให้หมดเนี่ยมาแลกนาไถไถนาที่นี่ให้หมด อ่าจะต้องอดทนเนี่ยก็ลองดูรุ่นพี่เขาอดทนแค่ไหน แต่ก่อนเนี่ยไม่สบายอยู่นี่นะ ก็ต้องไปฝากเลี้ยงอยู่ที่ท่าแร่ต้องไปฝากเลี้ยงอยู่บนกว่าจะเดินทางจากบ้านถึงอุบลเนี่ยมันทั้งวันบางทีก็ต้องข้ามวันข้ามคืนก็ไปกัน ตอนนี้อยู่ใกล้ๆ korat แป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึงอดทนไหม กลัวแดดไหม ตัวดำกล้ามโตไหม อ่า ไม่มีก็ต้องฝึกไม่ฝึกก็อยู่ไม่ได้ อ่าเพราะนี่นี่คือความสำเร็จของบุคคลพื้นฐาน อ่าเป็นนักเรียนเรียนไม่อดทนก็เรียนไม่ได้ นะจะเรียนภาษาอังกฤษยากหน่อยโอ้ยบ่นบ่นบ่นเรียนไม่ได้ นะอยู่บ้านนอนติดแอร์มาอยู่บ้านเรียนนอนติดพัดลมโอ้ยนอนไม่ได้ไม่อดทนอย่างนี้ก็อยู่ไม่ได้แต่อดทนได้ดีนะ เนี่ยดูรุ่นพี่เขาเริ่มดำแล้วเนี่ย แต่บางคนไม่ดำไม่พอหนวดเครายังออกอีก นะ ขอให้อดทนนะ แม้ว่าเป็นเณรแล้วไม่ได้บวชไม่เป็นไร ขอให้เป็นผู้นำคาทอลิกที่อดทน อย่าเป็นคนบ่นง่าย นะ จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกันนะอยู่ด้วยกันนะครับมันหนีไม่พ้นหรอกเราแรงไปบ้าง นะเราเกินไปบ้างก็ผ่อนหนักผ่อนเบาบางทีเขาก็เกินมามั่งเราก็ต้องยอม ต้องยอมนะผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน มีเรื่องผิดใจก็ต้องยกโทษกัน พระเป็นเจ้าให้อภัยความผิดของท่านอย่างไร ท่านก็จงให้อภัยแก่เขาอย่างนั้นเถิด มีเหตุผลที่สูงกว่า คือพระเจ้าสอนอย่างนี้ เมื่อพระเจ้าสอนก็ทำเถอะ และเมื่ออภัยได้จิตใจเราก็มีความสันติสุขสำคัญ ถ้าอภัยไม่ได้มันยังร้อนรุ่มกุ้มใจอยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวัน เท่ากับสุมไฟในจิตใจของตนเอง แล้วจะไปโทษใคร เพราะเราให้อภัยไม่เป็น คนที่เกิดมาแล้วให้อภัยไม่เป็นนี่ จะมีแต่ความร้อนรุ่มอยู่ในจิตใจ เพราะจะไปโกรธคนอื่นอยู่เรื่อย โกรธแล้วก็อภัยไม่เป็น นะ อันนี้ก็เสียดายนะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งใดก็คือความรัก ซึ่ง รวมเราไว้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าครอบครองดวงใจของท่าน วันนี้เราได้แค่นี้ก็พอแล้ว เพียงพอแล้ว อะไรที่อย่าไปทำ ทำแล้วมันทำร้ายตัวเองอย่าไปทำ อะไรที่ประดับจิตใจเป็นคุณธรรมนะของคริสตชนเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะครับ บางคนบอกว่าไอ้คริสตชนสอนอะไร สอนเรื่องความรักแล้วเรื่องอื่นไม่มีอ่ะ เนี่ยมีเยอะแยะเลยเนี่ย แค่นิดเดียวเนี่ยหน้าเดียวของท่านนักบุญเปาโลถึงชาวโคโลสีเนี่ย ก็มีตั้งหลายเรื่อง นั้นเราก็จำไว้แล้วก็ไปปฏิบัติไปปฏิบัติ ใครปฏิบัติได้ก็เกิดผลสำหรับตัวเอง ไม่ใช่คนอื่นได้ ไม่มีใครได้ดิบได้ดีหรอกครับ นอกจากตัวเราเอง ก็ขอ พระวาจาของพระเป็นเจ้า ของนักบุญเปาโลถึงชาวโคโลสีในบทที่สาม ในบทที่สามนะ เผื่อพี่น้องจะไปตรวจสอบดูอีกทีว่าข้อความนี้มาจากไหน โคโลสีบทที่สาม ให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าครอบครองดวงใจของเรา แล้วก็ขอให้แบบฉบับของท่านนักบุญอิซิโด นะ เป็นนักบุญ เป็นนักบุญที่ใช้จอบ ไม่ใช่เป็นนักบุญที่ต้องใช้ไม้เท้า หรือต้องใช้ปากกา แต่ใช้จอบใช้เสียมก็เป็นนักบุญ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะใช้ไม้กวาดเป็นนักบุญ บางคนอาจจะใช้จอบเป็นนักบุญ บางคนจะใช้รถแทรกเตอร์เป็นนักบุญ บางคนอาจจะใช้รถสิบล้อรถกระบะเป็นนักบุญก็ได้ทั้งนั้น คือทุกคนต้องทำงาน แต่ทำงานควบคู่กับการภาวนา เนี่ยสำคัญ เพราะเราทุกคนสวดภาวนาได้ อาจจะไม่ต้องไปวัดทุกเช้า แต่ว่าอยู่ตรงไหนก็สวดภาวนาได้ นะครับ ตื่นเช้าก่อนเข้านอน สวดก่อนอาหาร สวดก่อนเดินทาง เราสวดได้เสมอ สวดรูปคำ สวดไป ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ได้ นะ ไม่ต้องเป็นนักบวช แล้วเร็วๆนี้พระสันตะปาก็เพิ่งแต่งตั้งนักบุญองค์ใหญ่ เป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์อยู่ที่ทางแคนาดา เป็นมหาวิหารนักบุญยอแซฟที่ใหญ่มาก จะขึ้นไปข้างบนต้องขึ้นลิฟต์สามชั้น ใหญ่ขนาดนั้น แล้วนักบุญนะไม่ใช่เป็นพระสงฆ์ ไม่ใช่เป็นนักพรต แต่เป็นคนเฝ้าประตู เป็นยามเฝ้าประตูวัดเนี่ยกลับเป็นนักบุญใหญ่ ของแคนาดา ครับแล้วก็ลืมไปอีกนิดนึงนักนักบุญอิซิโดนี่ไม่ใช่เป็นนักบุญเดียวๆนะ ภรรยาของท่านมาเรียก็เป็นนักบุญด้วย เนี่ยเป็นทั้งสามีภรรยาเป็นนักบุญด้วย แต่วันนี้ฉลองอิซิโดก็พูดอิซิโดอย่างเดียวไม่ได้พูดถึงมาเรีย แต่ทั้งคู่เนี่ย เป็นนักบุญ ทั้งพ่อบ้านและแม่บ้าน นั้น ก็แล้วแต่เธอจะใช้บางตอก็ได้ นะขอให้ใช้บางตอแล้วศักดิ์สิทธิ์ นะอยู่ในครัวก็เป็นนักบุญได้สวดไปนะสับสับสับก็สับแล้วก็คิดถึงพระเจ้าได้อย่าไปสับเพราะโมโห โมโหมันนักโมโหมันนักสับใหญ่เลย ช่างช่างหมูสับช่างอะไรสับ <laughs> สับไปก็สวดขอพระพรพระเจ้าได้นะมันเป็นอย่างนี้ ชีวิตศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่ยากหรอก ไม่ได้ยาก นะแล้วก็เป็นได้ทุกคนก็ขอพวกเราจะได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม และขอให้ชีวิตของเราที่ดำเนินด้วยความซื่อสัตย์มั่นคง แล้วก็ด้วยความอดทนเนี่ยจะได้ประสบความสำเร็จสุดท้ายเราแต่ละคนจะได้เข้าสู่สวรรค์นิรันดรด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน